การล้มคือบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป ความรู้ ความคิด อิสรภาพ กับจรัญ เอี่ยมชัย สวัสดีครับ พบอีกเช่นเคยนะครับในความรู้ความคิดอิสรภาพกับจรัญ เอี่ยมชัยนะครับ วันนี้นะผมจะนำเสนอหนังสือนะครับ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตานะครับเล่มนี้นะเขียนโดยคุณ Carol Dweck นะครับหนังสือเล่มนี้นะมีเนื้อหานะครับง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆเลยมีสองแบบคือ Fixed Mindset กับ Growth Mindset Fixed Mindset คือเชื่อว่าคนฉลาด ความสามารถเนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดถ้าเจอความล้มเหลวจะมองว่าฉันไม่เก่งพอแล้วถอยหนี มักกลัวความผิดพลาดไม่กล้าเสี่ยงและกลัวเสียหน้า ส่วนคนที่มี Growth Mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโตเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้สามารถเรียนรู้สามารถฝึกฝนและลงมือทำมองว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นโอกาสเรียนรู้ยอมเหนื่อยยอมล้มเพื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆนี่คือเนื้อหาหลักๆในหนังสือเล่มนี้นะตัวอย่างในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ามีนักเรียนที่มี Growth Mindset เนี่ย จะพยายามแก้โจทย์ยากๆจนเข้าใจในขณะที่ Fixed Mindset เนี่ยจะบอกว่าฉันไม่เก่งพอแล้วก็เลิกนักกีฬานักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จนะครับมักไม่ใช่เพราะเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แต่เพราะพวกเขาเชื่อว่าใช้พลังฝึกซ้อมและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสำคัญล่ะหนังสือบอกว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตานะครับ แต่เกิดกับความคิดที่เราเลือกใช้ถ้าเรายึด Fixed Mindset โอกาสพัฒนาแทบไม่มีเลย แต่ถ้าเรามี Growth Mindset เนี่ยเราจะเปลี่ยนทุกโอกาสให้เป็นพลังไปต่อได้ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนวิธีคิดนะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้านะครับ เล่มนี้นะครับ โคตรคุ้มหยิบมาอ่านได้เลยนะครับคุ้มมากอ่านแล้วเข้าใจง่ายมากนะครับหรือถ้าคนที่รู้สึกติดกับกับดักเดิมๆล้มแล้วไม่อยากลุก นะครับลุกยากนะ ไม่มั่นใจในศักยภาพตัวเองเนี่ย เล่มนี้นะครับ เขาเรียกว่าคู่มือปลดล็อกสมองและถ้าท่านนะครับมีแนวคิดที่เรียกว่า Growth Mindset อยู่แล้ว เอามาใช้ในชีวิตจริงได้สรุปนะครับเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้นะครับ สอนให้เราเลือกกรอบความคิดที่เติบโตและชีวิตจะพุ่งไปไกลกว่าเดิม หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครบ้าง มันเหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะครับคนที่คิดว่า ฉันไม่เก่งวิชา X นะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถสร้างเก่งได้ ความเก่งไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่สามารถ เปลี่ยนความกลัวเช่นกลัวการสอบกลัวการทำพลาดเนี่ยให้เป็นแรงผลักดันได้คนทำงานนะครับคนทำงานออฟฟิศ นะฮะฟังไว้นะ อยากเติบโตในสายงาน และติดคำว่าฉันยังทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยน วิธีคิดผู้ประกอบการนักธุรกิจ อันนี้เหมาะมากนะครับเพราะธุรกิจเนี่ย มีแต่ความเสี่ยงและความล้มเหลวนะครับ Growth Mindset เนี่ยคืออาวุธหลัก คนที่ทำธุรกิจหรือผู้ประกอบการเนี่ยต้องมี growth mindset มากๆนะฮะช่วยให้ท่านเห็นโอกาสในการทดลองปรับตัวและพัฒนา ใครเป็นพ่อแม่ ใครเป็นครู ใครเป็นโค้ช ใครที่สอนหรือเลี้ยงดูบุตรหลานท่าน จะได้เลี้ยงเด็กแบบเขาเรียกว่ากล้าล้ม กล้าลอง ไม่ติดกรอบ fixed mindset สร้างบรรยากาศให้เด็กรู้ว่า กล้าล้ม การล้มคือบทเรียน ไม่ใช่ตราบาป คนทั่วไปที่อยากพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันอยู่กับที่ไม่ไปไหน ติดอยู่ที่เดิมตลอด คนที่อยากมีพลังใจใหม่ๆ เปลี่ยนวิธีมองความล้มเหลวสมัย สรุปเล่มนี้นะครับ เหมาะกับทุกคนที่อยากปลดล็อกชีวิต จากความคิด ตายตัวสู่การเติบโต กล้าเผชิญความล้มเหลว อยากพัฒนาตัวเอง หรือมีหน้าที่สอนและนำคนอื่น เหมาะมากนะครับ ต้องไปอ่าน ถึงจะรู้ว่ามันเหมาะกับท่านจริงๆ